รวมมูลค่าแล้วจากการฟาร์มบาชิม หนึ่ง ชั่วโมงของผมก็จะเห็นว่าประมาณ สองร้อยสิบหก เอ็ม นะครับ อืม ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจในไกด์ของเกม MMO และเนื้อเรื่องของเกมต่างๆ ติดตามผมไม่ได้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง หรือจะกดเข้าร่วมเป็น Membership เพื่อสนับสนุนช่องก็ได้นะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online ครับ วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์บาเลนเซียครับผม เป็นการทดสอบทำหลัง patch สิบห้า กันยายน ที่มีการปรับขยะบาเลนเซียให้ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ทดสอบในเซิร์ฟเวอร์ season ปกติ เปิด Argris แล้วก็ drop ฟ้า แล้วก็พร จี เอ็ม คือพร จี เอ็ม มันจะเพิ่ม drop rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เอาจริงๆคือไม่ค่อยมีผลหรอกนะ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จากการฟาร์ม บวกลบเนี่ยไม่เกิน ห้า นาทีเนาะโดยที่จุดฟาร์มในตอนนี้ผมมี list ไว้ เก้า จุดด้วยกันนะครับ บาชิม เหมืองกำมะถัน คุกฟิลาคู นากากาฮาร์ด คาดรี เซนทอร์ จันเซียวหนึ่ง แล้วก็ทิเทียม โดยที่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดสรุปของบาชิมว่าหลังจากการฟาร์มแล้วพบอะไรบ้าง ประสบการณ์การฟาร์ม หนึ่ง ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างนะครับ รีวิวจุดก่อนเลยว่าบาชิมอยู่ตรงไหนก็กด M ขึ้นมาอยู่ทางขวาล่างของอันติโนวาไม่ไกลไม่ต้องออกไปในทะเลทรายนะ แล้วก็ที่สำคัญคือจุดจอดม้าก็ง่ายมากนะครับ กดมาที่ node ปุ๊บแล้วก็จอดม้าไว้ตรง เอ็น พี ซี ได้เลย เราก็วิ่งเข้าไปเอา อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกก็คือเรื่อง loop ผมจะไม่ค่อยพูดเรื่อง loop นะ คือจริงๆบางทีผมก็วิ่งมั่ว บางทีผมก็รู้ loop ส่วนมากคือผมไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้น ผมจะวิ่งแบบกลับไปกลับมา ตรงไหนมีคนผมก็อาจจะแบบไปที่อื่นแทน หรือว่า loop ไหนที่ไม่มีคนผมก็ไปทำตรงนั้นมากกว่า อะไรแบบนี้นะครับ คือมันค่อนข้าง flexible อันนี้ก็อยู่ที่คนเลยนะ โดยทั่วไปเนี่ยผมก็จะใช้ run สืบทอดที่เป็นตัว season มาฟาร์มนะครับ ของผมก็ เอ พี สองสี่หนึ่ง สองสามสาม แล้วก็ ดี พี สองห้าสี่ เท่านั้นเอง gem ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ที่มีผลต่อการฟาร์มขนาดนั้น แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะเป็นสัตว์เลี้ยง tier สี่ ห้าตัวนะครับ แล้วก็เปิดเป็นสีแดงหมดเลยเนาะเพื่อให้เก็บขยะได้เร็วที่สุด การฟาร์มบาชิมเนี่ยถ้าเอาจากประสบการณ์ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผมไปฟาร์มก็คือมอนมันจะค่อนข้างทิ้งระยะห่างกันพอสมควร แล้วก็กองที่อยู่กันเยอะๆเนี่ยไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ คือมันมีแหละใช่ แต่ว่าแบบมันจะอยู่ห่างกันพอสมควร หรือว่าบางทีมันก็มีอยู่ไม่กี่จุดเท่านั้นเองคือถ้าเราไปฟาร์มแล้วเจอคนอยู่สัก สองสาม คนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่มีจุดที่แบบให้เราตีมอนเยอะๆเลยก็ได้นะครับ ระหว่างที่ฟาร์มในบาชิมเนี่ยสิ่งที่น่ารำคาญอย่างหนึ่งเลยคือพวกของโรซ่าครับ คือมัน drop มาจนแบบเต็มช่องเก็บของไปหมดเลย ทั้งบวกแล้วก็ไม่บวกเลยนะ คือปัญหามันอยู่ที่ไม่บวกนี่แหละ เพราะว่ามัน drop มาเยอะมากจนแบบเต็มช่องเก็บของ แล้วใน patch วันที่ หก ตุลาเนี่ยเขาบอกว่าจะปรับไอ้เรื่องของของ drop พวกนี้นะครับ ให้มัน drop เป็นกล่องแทน ซึ่งถ้า drop เป็นกล่องปัญหานี้ก็จะหมดไปเนาะ หลังวันที่ หก ถ้ามาฟาร์มบาชิมจะไม่พบปัญหานี้แล้ว แต่ว่าพอดีว่าผมฟาร์มก่อนวันที่ หก นะครับ ก็เลยสังเกตดูดิว่าของโรซ่าผมเต็มเลยนะ แล้วไอ้ของไม่บวกเนี่ยมันเอาไปย่อยก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมจะโยนทิ้งให้หมดนะครับ ก็ต้องเสียเวลาฟาร์มมาลากโยนทิ้งอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเวลาฟาร์มบาชิม ส่วนไอ้ที่บวกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปสกัดเป็นหินดำภายหลังเนาะ แล้วก็สังเกตว่าขยะในม้าผมมีอยู่ สี่ร้อยสิบ อัน อันนี้คือขยะตอนผมมา test ช่วงแรกนะครับ คือดูว่าหลุมมันมีประมาณไหนบ้างที่จะพอวิ่งไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าไปใน Excel Google Sheet ที่ผมคิดเลขให้ ผมจะเอามาลบกับเลขตอนแรก ก็เอาเฉพาะนับใน หนึ่ง ชั่วโมงการฟาร์มนี้เท่านั้น ไม่ได้นับก่อนหน้านะ อีกเรื่องนึงที่ผมต้องพูดก็คือพอของโรซ่ามัน drop มาเยอะๆจนช่องผมเต็มเนี่ยมันจะมีบางทีที่ระหว่างผมฟาร์มแล้วผมลืมเช็คตัว i เว้ยว่าช่องมันเต็มแล้ว <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันอาจจะมีของโรซ่าแบบบวกแล้ว drop มาแล้วผมเก็บไม่ได้เพราะว่าช่องเต็มก็เป็นไปได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าหินดำที่ผมควรจะได้มันอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ เพียงแต่ว่าที่ผมไม่ได้มันเพราะว่าช่องผมเต็มแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าคุณสังเกตตอนผมฟาร์มที่เป็น background เปิดมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่ามอนมันยืนค่อนข้างห่างกัน แม้ว่าจะอยู่ในกองเดียวกันบางทีมันก็ยืนห่างพอสมควร เพราะฉะนั้นตัวที่คุณจะมาฟาร์มบาชิมได้ดีเนี่ยมันควรจะเป็นตัวที่เข้ามอนต่อกองได้ค่อนข้างไว มี skill movement เยอะหน่อย แล้วก็มี skill เอ โอ อี ที่ถือว่าต้องกว้างหน่อย เพราะว่าไม่งั้นในกองใหญ่ๆบางทีอาจจะต้องใช้แบบ สองสาม skill เพื่อเคลียร์ทั้งกองก็เป็นได้ ถ้า skill คุณไม่กว้างพอ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาจนครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ สังเกตว่าผมปิด buff ตัว buff drop ไปแล้วนะ แล้วก็มาดูที่ช่องเก็บของกันว่า <laughs> เห็นไหมว่าของโรซ่ามัน drop มาเยอะมากๆนะครับ ผมต้องมาลากทิ้งอีก แล้วก็ที่สำคัญคือตอนระหว่างผมฟาร์มผมลืมดูว่ามันเต็มแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ทิ้ง แปลว่าอาจจะมีของโรซ่าที่บวกแล้วเนี่ย แล้วผมจะเอาไปสกัดเป็นหินดำอ่ะ บางชิ้นผมอาจจะไม่ได้เก็บมาก็เป็นไปได้ ทีนี้เรื่องของตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดสรุปให้จากใน Google Sheet อีกทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยขึ้นเป็น background ไว้แล้วกัน เพราะว่าผมอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานเนาะเผื่อใครอยากดูว่าเออตัวเลขจริงๆมันคิดมาจากไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็สามารถดูจากคลิปได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆ Google Sheet ผมคิดมาให้แล้วแหละ อีกนิดนึงก่อนเราจะไปดู Google Sheet กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด Argis แล้วก็มาตีทีละตัวให้ดูว่าสรุปแล้วบาชิมเนี่ยมันลดตัวละกี่ Argis นะครับ บาชิมมันก็มีมอนหลายประเภทใช่ไหมผมก็จะลองตีสัก สองสาม ประเภทแล้วดูนะครับว่ามันลดเท่าไหร่ สิ่งที่ผมพบก็คือ Argis มันจะลดตัวละสามนะครับ ไม่ว่าผมจะตีประเภทไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นผมจะตีไปเลยว่าเออมันลดตัวละสาม แล้วก็เอาไปคิดตัวเลขของ Argis กับจำนวนขยะที่ควรจะเก็บได้เนาะกับที่เก็บได้จริง ทีนี้เรามาดูกันใน Google Sheet ของผมนะครับ ผมเขียนไว้ให้แล้ว ตอนนี้จะมีอยู่สังเกตว่ามีอยู่ เก้า ที่ด้วยกัน ก็คือที่ผมพูดไปตอนแรกนะ มาดูของบาชิมกันก่อนนะครับว่าขยะได้เท่าไหร่นะครับ ได้เมื่อกี้จากการฟาร์ม หนึ่งชั่วโมงผมได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้า ชิ้น ก็คือ drop ตัวละ สาม ชิ้นใช่ไหมเออราคาต่อชิ้นก็ หมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม เนาะส่วนหินดำนะครับที่ผมได้ เจ็ดสิบหก เนี่ยเพราะว่าผมเอาอาวุธโรซ่าที่มันบวกแล้วแล้ว drop มาเนี่ยผมเอาไปย่อยสกัดเป็นหินดำต่ออีกทีหนึ่งคือถ้านับแค่ตัวหินดำที่ drop มาจากมอนอ่ะมันมีน้อย แต่พอเราเอาไปสกัดปุ๊บอ่ะปรากฏว่าผมได้หินดำมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบหก อันนะครับผมก็จะตีราคากลางว่าเออสัก สองแสนละกัน รวมๆแล้วเนี่ยมูลค่าก็จะประมาณ สิบห้าจุดสอง เอ็ม นะครับ หินดำกาลเวลานี้ drop มา หนึ่งร้อยหกสิบห้า เม็ดก็เม็ดละแสนเนาะ สิบหกจุดห้า เอ็ม คาพลาสอันนี้ drop มาแค่ หก เม็ดเองนะครับ ตีว่าเม็ดละ สาม เอ็ม แล้วกันก็ สิบแปด เอ็ม นะครับ เศษดิสโก้สามอันนี้ถือว่า drop น้อยมากนะครับสำหรับบาชิมก็ drop มาแค่ สาม อันเท่านั้น ถ้าตีว่าชิ้นละ สาม เอ็ม ก็ เก้า เอ็ม ด้วยกันสเกตโยนาอันนี้ผมตีว่า สี่ เอ็ม นะครับ ดูจากเวเลียอินได้เนาะถ้าคุณอยากจะเทียบราคานะครับ drop มา สอง ชิ้นก็ แปด เอ็ม เนาะทีนี้มาดูตรงคอลัมน์สุดท้ายก็คือคอลัมน์ไฟอาร์กริสนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าใช้ต่อตัวเนี่ยใช้ไป สาม ด้วยกันใช่ไหมถ้าตี หนึ่ง ตัวในไฟอาร์กิสลดสามในบาชิมนะครับ แล้วผมใช้ไฟอาร์กิสไปเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด หน่วยด้วยกัน แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์ขยะที่เก็บได้ผมก็เอามาคิดว่าเออถ้าเทียบว่าเราเก็บได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันควรจะได้ หนึ่งหนึ่งสามสองแปด ถูกไหมแต่ผมเก็บได้แค่ย้อนไปดูคอลัมน์แรกเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ขยะที่เก็บได้ผมก็เลยเก็บได้แค่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผมพยายามวิ่งช้าๆแล้วด้วยนะ ให้สัตว์เลี้ยงมันเก็บได้ทันมากขึ้นนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สังเกตว่าจริงๆแล้วขยะมันหายไป สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะในการฟาร์มบาชิมนะครับ รวมมูลค่าแล้วจากการฟาร์มบาชิม หนึ่งชั่วโมงของผมก็จะเห็นว่าประมาณ สองร้อยสิบหก เอ็ม นะครับ อืมถือว่าเป็นจุดฟาร์มที่ดีเลยนะ หลังจากปรับมาแล้วนะครับ คือของมันทำน้อยด้วย ด้วยความที่มอนมันอ่อนแอ <laughs> ด้วยความที่มอนมันค่อนข้างอ่อนแล้วเราก็ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเป็นอาชีพที่มี movement เยอะๆ แล้วตีมอนไวๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ easy มากนะครับ เรื่องขยะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของ drop ว้าวจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ สังเกตว่าอย่างดิสโก้สามก็ drop ไม่เยอะ คาพาร์ก็ drop ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะ drop แบบของ basic ทั้งหลาย หินดำก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่แย่เลยนะครับอีกนิดนึงนะครับ ถ้าลงมาตรงนี้เนี่ยจะมีของ drop ที่ผม cap ไว้ให้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันคือแบบยังไม่ได้คำนวณนะครับ คือตอนแรกอ่ะผมจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์ไงบางชิ้นอย่างไอ้พวกหินดำกาลเวลาหรือว่าแร่ทูบัลล่าหรือว่าหินฟอกเงี้ยผมไม่ได้เก็บเข้าคลังนะครับ ก็คือมันมีอยู่แล้วบางส่วน แล้วผมก็เอามาลบทีหลังอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูจากที่ผมคำนวณในตารางให้มันก็จะเข้าใจง่ายกว่าสำหรับคลิปบาชิมก็จบไว้ประมาณนี้แล้วกัน ใครมีความเห็นยังไงเคยไปฟาร์มมาเป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์ไว้ได้เนาะคลิปหน้าเราก็จะไปดูเซนทอร์กันต่อ จะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแชทมาหาผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะ Personate เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยนะครับ ก่อนจะจบหากอยากสนับสนุนให้ผมมีกำลังทำช่องต่อไปได้นานๆ สมัคร Member เข้ามาได้นะครับ หรือจะ donate ผ่านทางทิปมีก็ได้เช่นกัน ขอบคุณเรนเจอร์ระดับอาวุโส สอง ท่านด้วยนะครับ คุณ Aluciz และคุณศุภพรพงศ์ พรพงศ์สุวรรณ ขอบคุณเหล่า member ทั้งหลายแล้วก็ทุกท่านที่ donate เข้ามาด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกัน